ขอความเจริญสุขจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวร เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ ให้แก่ผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง พี่น้อง ยังต่างใจกัน ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ในเรื่อง พี่น้อง ยังต่างใจกัน ผู้มุ่งหวังแต่ความเจริญก้าวหน้า ไม่ควรควรคบหากับคนพาล หรือสหายผู้ต่ำช้า เพราะคนเหล่านี้ มักจะฉุดรั้ง ให้เราพบกับ หายนะเสมอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยพระเจ้า ปัญจาละ ปกครองเมือง อุตตปัญจาละ พระโพธิสัตว์ เกิดเป็นลูกนกแขกเต้า มีน้องตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ป่างิ้ว ใกล้ภูเขาลูกหนึ่ง ในที่ไม่ไกลจากภูเขาลูกนั้น ทางด้านทิศเหนือ มีบ้านของพวกโจรห้าร้อย ทางทิศใต้ เป็นอาสมของฤาษีห้าร้อยตน เมื่อนกแขกเต้าสองพี่น้อง เติบโตขึ้น กำลังหัดบิน ในวันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ พัดกระหน่ำ นกแขกเต้าทั้งสอง จึงถูกลมพัดไป ตกไปคนละแห่ง นกผู้น้องตกไประหว่าง ที่เก็บอาวุธ ของบ้านโจร เขาจึงตั้งชื่อ ให้มันว่า สติคุ้มพระ ส่วนนกผู้พี่ ตกไประหว่างกองดอกไม้ใกล้อาสมของฤาษี จึงถูกตั้งชื่อว่า ปุพพกะ นกทั้งสองตัว ต่างเติบโต ในสถานที่นั้นๆ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าปัญจาละ เสด็จประพาสป่า พร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่ เพื่อออกล่าสัตว์ ทรงประกาศว่า เนื้อตัวหนึ่งไปทางผู้ใด อาญาจะมีแก่ผู้นั้น พระองค์ทรงธนู ยืนซ่อนอยู่ ในซุ้มที่เขาจัดถวาย เมื่อพวกทหาร ตีเคาะพุ่มไม้ มีเนื้อไส้ตัวหนึ่ง ดูทางที่จะไป เห็นทางที่พระราชาประทับอยู่ เงียบสงัด จึงวิ่งไปทางนั้นละ หลบหนีไปได้ พวกอำมาตย์ต่างลองถามกันว่า เนื้อหนีไปทางผู้ใด เมื่อทราบว่า ไปทางพระราชา ต่างก็หัวเราะยิ้มเยาะพระองค์ พระราชารีบขึ้นรถพระที่นั่ง สั่งให้นายสารถีตามจับเนื้อ ให้จงได้ พวกบริวารไม่สามารถที่จะวิ่งไล่รถ พระองค์ท่านได้ จึงมีเพียงพระราชา และนายสารถี สองคนเท่านั้น ตามเนื้อไป จนถึงเที่ยงวันก็ไม่พบเนื้อตัวนั้น จึงเสด็จกลับ พบท่านน้ำสวยงามระหว่างทาง ใกล้ที่อยู่ของโจร ด้วยความเหนื่อยล้า จึงลงไปบรรทมพักผ่อนใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ฝ่ายนายสารถี ถวายงานนวดอยู่ณบ้านโจร พวกโจรพากันออกจากบ้านเข้าป่ากันหมด เหลือแต่นก สันติคุ้มพระ และพ่อครัว คนหนึ่งเท่านั้น ขณะนั้น นกสันติคุ้มพระ บินออกจากบ้านไป พบพระราชา ก็คิดจะปล้นชิงทรัพย์ จึงบินกลับมาบอกพ่อครัว ฝ่ายพ่อครัวรีบออกไปดู เมื่อทราบว่า เป็นพระราชา จึงพูดว่า แกจะบ้าเหรือ จะปล้นพระราชา ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชา ถึงจะเข้าป่า ก็ยังทรงเดชานุภาพอยู่นั่นเอง นกพูดต่อว่า ท่านพ่อครัว เวลาท่านเมา เก่งกาจมาก ไม่ใช่หรือ มาบัดนี้ท่านทำไมไม่อยากทำโจรกรรมเรา พระราชาทรงตื่นจากบรรทม ได้ยินเสียงคนคุยกันก็ทราบว่า สถานที่นี้ไม่ปลอดภัย จึงปลุกนายสารถี รีบเสด็จไปโดยเร็ว นกสันติคุ้มพระ รีบบินล่องให้โจรตามรถ ของพระราชาไป พระราชาเสด็จ ไปถึงอาสมของพวกฤาษี ขณะนั้นพวกฤาษี เขาเข้าป่าหาผลไม้ เหลือแต่นกพุปกะตัวเดียว พอมันเห็นพระราชาเสด็จมา ถึงกับบินไปต้อนรับ และถวายพระพร พระราชาเหลื่อมใส ในนกปุปกะ ตรัสชมเชยว่า นกแขกเต้าตัวนี้ดีมาก ส่วนนกแขกเต้า ตัวโน้น พูดแต่คำหยาบ ให้จับพระราชาให้ฆ่าพระราชา นกสองตัวนี้ สร้างต่างกันจริงๆ นกปุบ นกบุปกะกราบทูลว่า มหาราชเจ้า พวกข้าพระองค์ทั้งสอง เป็นพี่น้องกัน เติบโตจากที่ต้นงิ้ว แต่ต่าง ถูกลมพัดไป อยู่คนละเขต สันติคุ้มพระตกไปอยู่ในบ้านโจร ข้าพระองค์มาอยู่ในอาสม ของฤาษี เราทั้งสองจึงต่างกัน พระเจ้าค่ะ แล้วแสดงธรรม แก่พระราชาว่า ขอเดชะ บุคคลคบคนเช่นใด สัตบุรุษ อสัตบุรุษ ผู้มีศีลหรือไม่มีศีล ย่อมไปสู่อำนาจของผู้นั้น เพราะอยู่ร่วมกัน กับผู้นั้น เหมือนลูกศรอาบยาพิษ ย่อมทำให้ แรงลูกศร เปื้อนยาพิษด้วย นักปราชญ์ ไม่พึ่งมีสหายผู้ต่ำช้าเลยทีเดียว เพราะกลัวจะเปื้อนด้วยบาปกรรม เหมือนห่อป่าเน่าด้วยหญ้าคา หญ้าคาย่อมมีกลิ่นเหม็น ฟุ้งไปด้วย การคบหาสมาคมกับคนพาล ก็เช่นกัน เหมือนห่อของหอมด้วยใบไม้ ใบไม้ก็หอมฟุ้ง ไปด้วยฉันใด การคบหาสมาคมกับนักปราชญ์ ก็ฉันนั้น ดังนั้นบัณฑิต ไม่ควรคบหาอสัตบุรุษ ควรคบหาแต่สัตบุรุษเท่านั้น พระราชาทรงเหลื่อมใส ในธรรมกถาของนกปุปกะอย่างมาก เมื่อหมู่ฤาษี กลับมาแล้ว จึงนิมนต์ ให้เข้าไปอยู่ในสวนหลวง เพื่อจะได้อุปถากบำรุง และทรงให้ปล่อยนกทั้งหลาย เป็นอภัยทาน หมู่ฤาษี รับคำนิมนต์นั้น อยู่สงเคราะห์พระราชา จนตราบสิ้นชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ชาติกำเนิด ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งแวดล้อมต่างหาก ทำให้คน เป็นพาลหรือบัณฑิต วันนี้ก็จะ ขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และหวังว่าคงจะเป็นคติเป็นประโยชน์ ให้แก่ท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และขอให้ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันอันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ